สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาจอบหาเบิ่งดอกบักมังคุด <laughs> สิมีให้เห็นบ่บุนี่ หลังจากฝนตกได้สองสามมื้อ ฝนตกสองมื้อ พ้อบ่น้อ ไปเบิ่งกันค่ะ ยังบ่พ้อเลยจักดอก ต้นนี้ยังใบนั่นอยู่ เบิ่งฮอยน้ำท่วมนะ พุ้นน่ะ มันออกมาแดง แดงแล้วกลายเป็นใบคือเก่า สิเป็นดอกให้ก็บ่เป็นดอก เอ้ย ยามใดน้อ แตกแผ่แง่จักสิเป็นดอกหรือเป็นใบ หาต่อ หาไปเรื่อย อันนี้ใบยังใหม่อยู่จ้ะ ไปเบิ่งต้นพุ้น เบิ่งต้นนี้ เบิ่งใบมันดู เบิ่งน้ำ ฮอยน้ำท่วมมิดหัวอรวด พุ้นน่ะ ฮอยน้ำท่วม ท่วมไปฮอดพุ้นเลยอะ ท่วมพุ้นน่ะ จนมือฮอดบ่ถึง ท่วมคักฮอดปานใดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮอยน้ำท่วม พุ้นน่ะ ยื่นมือจนสิบ่ถึง มาเบิ่งดู อันนี้ใบแก่คักแล้ว มันสิบ่พ้อแหน่อยู่บ่ ใบมันกำลังแย้มแล้ว แต่ว่าจักสิเป็นอิหยัง ถืกฝน จักสิเป็นหยัง ถืกฝนยอดพองเลยว่ะ ตอนแรกกำลังสิเหี่ยว พองเลย พองเลย โอ้ย เบิ่งดูน่ะ มันแตก จักว่าสิเป็นดอก จักว่าสิเป็นใบ พุ้นน่ะ แตกเบิดเลยทั้งกิ่งเลย พุ้นน่ะ อีกจักมื้อ แค่แย่จั่งซี้ อีกจักมื้อ อาทิตย์หนึ่งบ่ อันนี้ก้านยาว ทางนี้ก้านยาว ก้านมันเหี่ยวกำลังพอง สีนี่สิเป็นดอกหรือเป็นใบ แตกแล้ว แต่ว่าก้านมันยาว มันบ่ เนี่ย ภาวนาให้เป็นดอกเด้อ ทั้งนั้นเลย ก้านบ่เหลือง เนี่ย จักสิเป็นดอกหรือจักสิเป็นใบ ลุ้นกันต่อไป สักสิ้นเดือน หรือกลางเดือนหน้า น้ำมันท่วมคักอีหลีพุ้นน่ะ ท่วมขึ้นไปฮอดพุ้นน่ะ สุดมืออีหลีเด้พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มือยังบ่ฮอดเลย ต้นนี้เป็นตาออกก่อนอยู่นี่ เบิ่งอีกสองสามมื้อ ถืกฝน ถ้าใบบ่แตกก็คือสิเป็นดอกแล้วล่ะ ใบมันให้ได้คักพุ้นน่ะ ห่อจนแล้ว ใบมันพับแล้ว พับคักเลยเด้นี่ นะ ทางนี้ใบมันพับไปแล้ว ไปเบิ่งต้นนั้น ว่ามันเห็นแล้ว พอไปเบิ่งอีกมื้อหลังมันเหลียวบ่เห็น เนี่ย มันอยู่สูงแหม ลืมกิ่งแหม เนี่ยมันอยู่กิ่งนี่แหละ แต่ว่าจักอยู่ทางใดแล้ว มื้อนั้นพ้ออยู่ พ้อสองสามดอก ทางนี้นะ ข้างในนี่แหละ ว่ามันสิเป็นดอกก็มันเป็นโลด กลับมาบ่พ้อแล้วเนาะ สิให้ทุกคนเบิ่ง ก้านมันก็เหี่ยวแล้วเด้นี่ แต่ว่ามันถืกฝนมันเริ่มพองขึ้นอีก นี่อีกต้นหนึ่ง ทางนี้มันเป็นตามีชุดออกก่อนเนี่ย ใบมันดีแท้เด้อนี่พี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่เป็นหยังใบมันน่ะ นี่นะ เบิ่งแหน่เป็นหยังใบมันน่ะ บัดนี้สิเริ่มหาเบิ่งดอกเด้บัดนี้ เบิ่งมันแตกๆ แล้ว ถืกน้ำท่วมเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ขนาดพ่นยาใส่ให้มันหลุด มันยังบ่หลุดเลย ขี้ดิน ใบใหญ่ใหญ่ ใบใหญ่ใบงามดีทุกต้นเลยปีนี้ แดดก็ฮ้อน จักโมงแล้ว บ่าย 3 บ่าย 3 พอดีตอนนี้ ขาดโคนบ่แล้วจักเทื่อ เฮ็ดงานบ่แล้วจักเทื่อ ดู ฮอยน้ำท่วมพ้อบ่น้อ ออกลูกให้ลูกหลายๆ แหน่เด้อ สิได้มีเงินมีทองซื้อปุ๋ยซื้อยาอีก อาหารหวานข้าวอีกเด้อ เว้าคือผีบ้านี่ล่ะ เว้ากับต้นดอกไม้ <laughs> ผู้ใดสิว่าบ้าก็ว่าโลด บ้าไปแล้วอีหลีทุกมื้อนี้ มึงกันเหี่ยว เหี่ยว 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 เหี่ยวจนพอง พองขึ้นมาหน่อยเดียวเอง เบิ่งดู อีกสองสามมื้อดู สิมาลุ้นใหม่ดู พ้อน้ำเหลวพี่น้อง พ้อน้ำเหลว พ้อน้ำเหลวนี่ ไปค่ะ ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนจ้ะ